เดี๋ยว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 หมุนก่อนอ่ะ drift ก่อน drift ก่อน drift อุ้ยเฮ้ย ping มาดิเจอย้อนสอนตำรวจไม่จับนะครับน้นๆก็มาดิครับ มามามา ดูเลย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  อุ้ยเวอร์เกิน และตอนนี้กาชาลูกใหม่ล่าสุดก็เปิดให้ทุกคนได้สุ่มกันไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโปรเจกต์ COA ครั้งที่ 7 โดยจะประกอบไปด้วยทางด้านของ skin ทองของเจ้าปลาหมึกยักษ์ฮะ ส่วนทางด้านของ skin ม่วงจะมีทั้งหมด 4 skin ประกอบไปด้วยทางด้านของ Patient หรือว่าผู้ป่วยตามมาด้วยเอดาหรือว่าไซโคโรจิกฮะ แล้วก็จะมีทางด้านของนักแต่งเพลง รวมถึงทางด้านของฉีซืออี้นักโบราณวัตถุด้วยนั่นเองโดยในคลิปนี้เราจะมาเล่น skin ของตัวเอมิลหรือว่าผู้ป่วยให้ทุกคนได้ดูกันก่อน skin นี้มีชื่อว่าเคสผู้ป่วยหายากหรือว่า rare case นั่นเอง โดย COA ปีนี้ธีมของเขาก็จะเป็น feel ประมาณว่าเมืองแห่งภัยพิบัติ หรือว่าเมืองที่มีการติดเชื้อนั่นเองฮะ ซึ่งทางด้านของตัวเอมิลหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อ เขาจะสวมใส่ชุดสีแดงนะ เสื้อด้านในสีดำนั่นเองฮะ ชุดไม่แดงไม่มีแรงเดิน เดี๋ยววันนี้เราเล่นให้ดูสักหนึ่งเกมถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยฮะ โอเค แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้องบอกเลยว่า 4-1 ตอนกลางวันหาห้องไม่ได้นะ ผมต้องมาเล่นทางด้านของตัวทารอนนั่นเอง ก็หวังว่าจะได้เห็นช็อตของตัว MU เยอะๆแล้วกัน แล้วก็ระหว่างเล่นก็เดี๋ยวดูทางด้านของตัว skin ไปด้วยแล้วกันฮะ skin นี้ต้องบอกตามตรงว่าเป็น skin ที่ผมชอบที่สุดนะ ชอบมากกว่า skin ทองด้วยซ้ำไปครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้อะไร ส่วนทีมของเราครับผมมาแบบโซโล่นะ ก็จะมีผมเป็นผู้ป่วยเป็นราชาครับ แล้วก็อัศวินจะเป็น The Ripper แล้วก็มี Enchant หรือว่าแพทริเซีย2ตัวนะเป็นตัว sup นะครับ ส่วนฝ่ายตรงข้ามมี Enchanted เป็นราชาครับ แล้วก็อัศวินเขาเป็น The Breaking Wheel หรือว่าไอ้ล้อแตกครับ ตัว sup 2ตัวเป็นด็อกเตอร์แล้วก็ทางด้านของแพทริเซียอีก1ตัว มาแบบนี้มันน่าจะซื้อดวงตาแล้วเปล่า ใจเย็นเย็นใจเย็นพี่ล้อแตกใจเย็นเบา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 อุ้ย เฮ้ยโดนเฉยเหรอโดนเหรอจังหวะเมื่อกี้นะ เกิน อะไรวะ อัศวินเรายังหาราชาเขาไม่เจอเลยฮัลโหล อุ้ย2เข็มแล้วผมว่าเล่นโรงงานดีกว่า โรงงานน่าจะ work เดี๋ยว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 หมุนก่อนอ่ะ drift ก่อน drift ก่อน drift อุ้ยเฮ้ย ping oh my god ping ขึ้นเฉย บางทีเวรกรรมมาในรูปแบบแห่ง ping เวรของกรรมดูดิยังไม่ลดเลยยังร้อยกว่าอยู่เลย ping ผม งานจะงอกอุ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่ง ping อ่ะ เกินเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ ping ไม่น่าจะโดนดูดนะทางด้านของกับดักอ่ะ แล้วตอนนี้คือแบบว่าเจ็บแบบเท่าไหร่วะเนี่ยคือโดนแบบอีกเข็มเดียวคือร่วงแล้วอ่ะ เข็มเดียวคือร่วงเลย โอ้โห เอา <laughs> ผมพูดแต่มองข้างหลังไม่ได้มองหน้า ต้องไฟวิวต้องไฟวิวต้องไฟวิวฝ่ายวิวไปก่อนเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันดีมันปลดล็อกยังอ่ะ น่าจะปลดแล้วเปล่า เดี๋ยวฉีกก่อนนะเดี๋ยวเราซื้อน้ำหอมเฮ้ยทำไมผมไปซื้อด็อบลินก่อนวะ คือโดนติ่งเดียวก็ร่วงแล้วทำไมผมไปซื้อด็อบลินก่อนเวรของกรรมต้องย้อนสอนแล้วจังหวะเนี้ย มาดิมาดิมาดิเจอย้อนสอนตำรวจไม่จับนะครับนอนก็มาดิครับ กลับไปเล่นโรงงานอย่างเดียวช่วยไกลๆเนี่ยโดนเข็มแน่นอนดูจากทรงละ โอเคสวยเพื่อนเพื่อนนี่คือแบบว่าซับดีนะคอยรับบาท้ายเลยทั้งสองตัวบอกเลยว่าเบเกอร์วิวเล่นยากผมต้องซื้อด็อบลินก่อน โอเคสลับด็อบลิน กินยาก่อนไม่ไหวแล้วเพื่อนอย่าโดน้ำหอมแล้วนะ อย่าเพิ่งโดน้ำหอมแล้วนะ มาไหมเอ้ยล้อติด ไม่ใช่ล้อแตกแล้วกลายเป็นไอ้ล้อติด ผมชื่อ The Breaking Wheel Mr. ล้อติด เอาปะแล้วผมจะพับไม้ทำพืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันเป็นทางด้านของล้อมันก็ พังได้อยู่ดี ต้องสลิง ได้ไหมเฮ้ยเพื่อนรับหน่อยเพื่อนรับหน่อยเพื่อนรับหน่อยโอเคสวยสวย โอเคสวย โอเคมันต้องบีบให้มันใช้ล้อ บีบให้ใช้ล้อบีบให้ใช้ล้อที่ผม มองหลังหรือมองหน้าหลายทีเนี่ย จะแตกเพราะลืมมองนี่แหละ โอเคล้อมันติดแล้วทุกคนน้ำหอมแล้วเอ้ยมีปืนแล้วก็มียานะเมื่อกี้แต่เก็บน้ำหอมแล้วก็ซื้อมาแล้วตั้ง 2,000 ขอใช้ไปหน่อยแล้วกัน เฮ้ยฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ร่วมเหมือนกันนะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ใครปลดวะ เราหรือเขาเพื่อนอยู่หน่อย ถอนก็ได้เออ ให้เพื่อนถอนเพื่อนถอนมันจะเร็วกว่าไหมจำไม่ได้ฮิวหน่อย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 ฮิวเราหน่อยฮิวฮิวฮิว โอเคฮิวหน่อยฮิวหน่อยเฮ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มามามา ฮิวเลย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  โอ้ยเวอร์เกิน เวอร์เกินอยู่กับ3คนโดนเราอะเวอร์เกิน oh my god นี่มันล็อก hitbox ไว้หรือเปล่าวะ สรุปว่าที่เติมเลือดไปเมื่อกี้แม่งไม่มีประโยชน์เลยแล้วด็อบลินตรงนี้แม่งหายไปแล้วด้วย ด็อบลินมันหายไปแล้ว ยังไง มาดีมาดีมาดีเฮ้ยด็อบลิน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 เดี๋ยวผมโลกโทษทีโทษทีผมจะเก็บด็อบลินผมไปฉีดน้ำหอม sorry sorry เพื่อน ไหนด็อบลินฉันจะได้ด็อบลินเอ้ยด็อบลิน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  โอเคโอเคแม่งโลก โลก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 น้ำหอมวางไว้นะก่อนเดี๋ยวไปเอา สลิงเหลือ2มันไม่มีบิงนะตัวเนี้ย เราไม่โดนเข็มไม่เป็นไร นี่วนก่อนวนก่อน ได้ไหม จุงไหนวะ เฮ้ยเพื่อนเล่นดีนะตัวซับเล่นดีมากนะเดี๋ยวผมไปเก็บน้ำหอมก่อนคือตัวซับเล่นดีมากอ่ะคือแบบว่าเคลียร์กับดักคือแบบซับเล่นเป็นอ่ะ นานๆมาโซโล่แล้วจะเจอตี้เป็นงานนะ เอาไงตามมันมีกั้นหน้าต่างไหม น่าจะมีนะ เหม็นปากจุกเลยกูทีนี้ ได้ไหมโอเคข้ามมาก่อน ยังไงเรียบร้อย หิวเรียบร้อยหิวเรียบร้อย วนก่อนเหมือนป่าอีกแล้วผม เพื่อนเอานาฬิกามาเสิร์ฟแล้วจริงๆเอานาฬิกาก็ดีนะแต่ว่าขอใช้น้ำหอมให้หมดก่อนได้ไหม ขอใช้น้ำหอมให้หมดก่อนได้ไหม วน วนยังไง <laughs> ในที่แคบๆในที่แคบๆใครจะ win ใครจะ win ใครจะ fail ไหนอุ้ยโดนไปหนึ่งทีไปก่อนอยู่ไม่ได้น้ำหอมน้ำหอมน้ำหอม น้ำหอมต้องมาข้ามก่อน มาเดตาเป้าตาเป้าย้อนรอยนะตาเป้าย้อนรอยนะไม่ทันแล้วน้ำหอมหมด น้ำหอมหมดน้ำหอมหมด โหแล้วผมเดินผิดลายต้องใช้สลิงว่ะต้องสลิงต้องอุ้ยมันดีดนิ้ว โอ้ my god สลิงอันสุดท้าย ข้ามก่อน ล้อแตกแล้ว <laughs> มันเอาจริงเหรอเล่นล้อแตกในเนี้ยนะมันไล่ยากนะเว้ย จริงมันไล่โคตรยากอ่ะ จริงปะเนี่ย คือแบบตังแบบฟูมากอะผมอะแต่ผมอยากได้ยามากกว่านะตอนเนี้ยเพราะโดนตีทีเดียวนี่ร่วงแน่นอน กับดักอีกแล้วเพื่อนเคลียร์กับดักดิ เพื่อนเคลียร์กับดักดิ เพื่อนมันก็เอาแบบนาฬิกามาเสิร์ฟตลอดนะ จะเอายังไง วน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  ต้องเล่นไม้ มาไหม ไม่ได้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  โดดได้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 โอเคโดดมาโอเค หวานเจี๊ยบเฮ้ยเพื่อนเล่นดีอ่ะเพื่อนเล่นดีตัวซ้ำนี่คือแบบต้องชมเลยว่าเล่นดีมากนะโอเคนี่ก็เป็น skin ใหม่ของตัว MU นะก็ใครชอบก็สามารถไปจับจองได้แล้วในลูกแก้วกาชา COA ครั้งที่ 7 นั่นเองครับ